เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน จงหาจุดบนพาราโบลา y กำลังสองเท่ากับ 2x ซึ่งอยู่ใกล้จุด 14 มากที่สุด นะครับ ข้อนี้ยังไงวะนะเขาให้พาราโบลารูปหนึ่งมานะพาราโบลา y กำลังสองอย่างเงี้ย นะเท่ากับ 2x ถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่เรียนเรื่องเรขาคณิต พวกเรขาคณิตวิเคราะห์นะพาราโบลาแบบนี้มันจะเป็นพาราโบลาแบบตะแคงอะนะครับ นะ แล้วก็น่าจะต้องตะแคงขวาถูกไหม แล้วอยู่กับใกล้จุด 14 มากที่สุด จุดนั้น จงหาจุดบนพาราโบลาที่อยู่ใกล้จุด 14 มากที่สุด นะครับ ว่ามันตรงกับจุดอะไร นะ ก็ สมมุติเรามีพาราโบลาอันหนึ่ง นะครับ นะพาราโบลาก็หน้าตาน่าจะเป็นแบบนี้ แล้วสมมติเรามีจุด 14นะ จุด 14 อยู่นี่ อันนี้วาดรูปคร่าวๆนะครับ ทีนี้เราหาระยะที่มันใกล้ที่สุด ของจุดที่อยู่บนพาราโบลาเนี่ย นะครับ มายัง จุด 14 เนี่ยนะระยะใกล้สุดเนี่ยมันเป็นเท่าไหร่นะงั้นเราสนใจก็คือสนใจ d สมมติระยะทางเป็น d นะครับ โอเคนะ ทีนี้เราสนใจอะไรล่ะเราสนใจระยะใกล้สุดนะระยะ อยู่ใกล้จุดมากที่สุด อยู่ใกล้มากที่สุดก็คือระยะน้อยสุดเพราะฉะนั้นปัญหาข้อนี้เนี่ยมันก็คือปัญหา ค่า สูงสุดหรือค่าต่ำสุดนั่นแหละนะคือค่าสุดๆไม่สูงสุดก็ต่ำสุด นะครับ สมบูรณ์ ซึ่งในการหาปัญหาค่าสูงสุดสมบูรณ์เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยเราจะต้องมี3สิ่งต่อไปนี้ครับเราต้องหาฟังก์ชันออกมาให้ได้ก่อน ต่อไปหาช่วงที่พิจารณา นะครับ ช่วงที่เราพิจารณา แล้วต่อไปเราก็หาค่าวิกฤต มาเริ่มที่หาฟังก์ชันก่อนครับ นะมาดูฟังก์ชันของปัญหาข้อนี้ หาฟังก์ชันทำไงครับคือเราสนใจอะไรล่ะเราสนใจ ระยะใช่ไหมเราสนใจจุดที่มันใกล้สุดแสดงว่าเราสนใจระยะ d อันเนี้ย นะครับแล้ว d ตัวเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่า x กับ y บนตัวแปร บนพาราโบลาที่เราสนใจอะนะว่ามันเป็นอะไร นะครับ ทีนี้เราเริ่มอย่างนี้ครับเรารู้ว่า นะสมมติจุดนี้มันเป็นจุด x y x y ใดๆนะจุดบนพาราโบลาระยะ d เนี่ยเราสามารถหาได้ไงครับโอ้นี้ต้องย้อนกลับไปบทเรขาคณิตวิเคราะห์เราสามารถหาระยะ d เนี่ยเนื่องจาก d นะ หาได้จากเอา square root นะครับแล้วก็เอาผลต่างระหว่างคู่อันดับ2อันเนี่ย มายกกำลังสองนะครับ ก็เอา x เนี่ยมาลบกับ1นะ x ลบ1แล้วก็ไปยกกำลังสอง นะมาบวกกับคู่อันดับตัวหลังก็คือ y ไปลบ4ครับแล้วก็ไปยกกำลังสองอันเนี้ยจะ เป็นสูตรการหาระยะอันนี้ต้องย้อนกลับไปบทจำไม่ใช่ดิบทเรขาคณิตวิเคราะห์ นะครับบทเรขา คณิตวิเคราะห์ พวกพาราโบลาพวกอะไรพวกนั้นนะเส้นจุดอะไรพวกนี้อันนี้ต้องไปทบทวนนะมันจะมีสูตรนี้อยู่โอเคนะนั้นเราจะตั้งต้นที่สูตรนี้เลย นะครับ ทีนี้เรารู้ว่า y กำลังสองมันเท่ากับ 2x นะครับเราก็จะจัดรูปนิดนึงครับ จัดรูปเนื่องจาก y กำลังสองเท่ากับ 2x เราก็จะย้ายข้างนิดหนึ่งนะย้าย อย่างเงี้ย y กำลังสองส่วน2เท่ากับ x หรือ x เท่ากับ y กำลังสองส่วน2นี้เราก็ลองแทน x ลง ใน แทน x นะครับลงใน d นะครับ เนี่ยแทน x เท่ากับ y กำลังสองส่วน2ลงไปในนี้นะครับ เราก็จะได้เป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้น d ของเราก็จะได้เป็น square root ของ x เราก็แทนด้วย y กำลังสองส่วน2นะ x ตัวนี้ก็ y กำลังสองส่วน2ลบ1แล้วทั้งหมดเนี่ยกำลังสองแล้วก็บวกกับ y ลบ4ทั้งหมดกำลังสอง อย่างนี้ครับ โอเคนะ โอ้ทีนี้อาจจะต้องจัดรูปนิดนึงครับ จัดรูปนิดนึงนะ ก็จะได้ y เท่ากับ อันนี้กระจายกำลังสองมานิดนึงครับ นะ มันจะได้เป็น y กำลังสองส่วน2ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย2หน้าหลังก็คือ2แล้วก็ y กำลังสองส่วน2คูณ1นะแล้วก็บวกด้วยหลังกำลังสองก็คือ1กำลังสอง นะครับ แล้วก็บวกด้วยพจน์นี้นะบวกด้วยอันนี้ก็เป็น y กำลังสองหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังก็เอา2คูณ y คูณ4ก็เป็น 8y บวกหลังกำลังสองก็คือ4กำลังสองนะครับ อันนี้มาได้ไงคือใช้สูตรนี้ครับในการกระจายกำลังสองสูตรหน้ากำลังสองลบหน้าลบหลังกำลังสองมันจะได้เป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองนะสูตรกระจายกำลังสองสมบูรณ์เอามากระจายได้เป็นแบบนี้ นะครับ โอ้มันยุ่งนิดนึงนะตัวฟังก์ชันมันค่อนข้างยุ่งเลยแหละนะ ทำดีๆอย่างมีสตินะครับ y กำลังสองส่วน2แล้วไปกำลังสองซ้อนอีกที y กำลังสองเจอ y กำลังสองก็เป็น y กำลังสี่ครับ2กำลังสองก็เป็น4ครับ ลบด้วย2 2ตัดได้ครับ y กำลังสองคูณ1ก็ได้ y กำลังสองครับ บวก1ครับ อันนี้ก็ ออกมา อันนี้ก็เป็น y กำลังสองครับ นี่ลบ 8y ครับ แล้วก็4กำลังสองก็เป็น16ครับอย่างนี้ เอาละนะ ทีนี้จัดรูปนิดนึงลบ y กำลังสองกับ y กำลังสองบวกกันก็กลายเป็น0 16บวก1ก็เป็น17นะสุดท้ายมันจะเหลือ d เป็น square root ของ y กำลัง4ส่วน4นะครับลบ 8y แล้วก็บวกกับ17นะครับ อ่ะสุดท้ายเราก็ได้เป็น ฟังก์ชันของเราได้ออกมาแล้วครับ d มันขึ้นอยู่กับ y ถูกไหมงั้นเราก็เขียนเป็นฟังก์ชันในสัญลักษณ์แบบนี้ dy เท่ากับ square root y กำลัง4ส่วน4ลบ 8y บวกด้วย17เอาละนะได้เรื่องละ อ่ะจบเราหาฟังก์ชันออกมาได้ละ นะครับ ต่อไปเราก็ลองมาหาช่วงที่เราพิจารณานะครับ อ่ะ y ของเราเนี่ยเป็นเลขในช่วงไหนครับ นะ y ของเราเนี่ยมัน อันนี้ได้ตัวฟังก์ชันแล้วนะ ต่อไปเราต้องมาหาช่วงครับ หาช่วงที่พิจารณา นะครับ Y เนี่ยมันก็เป็นอะไรก็ได้นะ คือมันไม่ เดี๋ยวดูจากรูปช่วงที่เราพิจารณาเนี่ย เดี๋ยว มีอะไรจำกัด y บ้างไหมอ่ะเดี๋ยว นะก็ดูจากสมการ y ของเราก็เป็นอะไรก็ได้นะ โอเคนะ ครับ งั้นก็ดูจากรูปการนี้นะ มันเป็นคณิตศาสตร์ มันไม่ใช่ความเป็นจริง ไม่ใช่รายรับรายจ่ายอะไรอย่างเงี้ยนะ ที่ มันอาจจะเป็นเลขได้แค่บางค่า แต่ตัวนี้มันคณิตศาสตร์ล้วนๆเนี่ย แล้วก็มันไม่มีเงื่อนไขอะไรมาบังคับ y เราก็อาจจะสรุปได้ว่านะครับ y เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วงลบ infinity ถึง infinity เลยนะครับ ไม่มีอะไรมาจำกัด y เลย นะครับ อ๋อเนี่ย y มันต้องเป็นค่าที่ต้องไม่ทำให้ d เนี่ยติดลบนะครับ ไม่เป็นไร งั้นเราก็อาจจะไม่ต้องสนใจช่วงของ y นะครับ เดี๋ยวเราสนใจ ไปดูค่าวิกฤตเลยครับ แล้วดูว่าค่าวิกฤตที่ได้เนี่ยมันทำให้ค่า d เนี่ยมันหาค่าได้หรือไม่ หาค่าได้หรือไม่ ถ้าค่า d หาค่าได้นะครับ ค่าวิกฤตตัวนั้นก็ถือว่าเป็นค่า ต่ำสุดไปได้เลยนะครับโอเคนะ เอาอย่างนั้นเลย นะค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุดเนี่ยมันก็จะไปตรงกับค่าวิกฤตค่านั้นเลย นะครับ อ่ะก็คืออย่างนี้ครับ ถัดจากนั้นเนี่ยเราไปหาค่าวิกฤตเลยครับช่วง y เนี่ยมันก็เป็นอะไรก็ได้นะดูจากรูปการ นะครับ โอเคนะไม่มีอะไรมาบังคับก็ต่อไปลองหาค่าวิกฤตครับ ค่าวิกฤตเนี่ยเราก็จัดการเริ่มยังไงครับเอา d เนี่ยมาดิฟนะครับ พิจารณา อนุพันธ์ของ d อนุพันธ์ของ d ก็คือเอา d เนี่ยมาดิฟครับดิฟเทียบอะไรดิฟเทียบ y นะครับ ปรับสัญลักษณ์ตัวนี้เป็น y นะอย่าไป ใช้ x จนเพลินนะครับเราตอนนี้เราใช้ y แล้ว นะครับ อย่างนี้โอ้นี่ดิฟตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องหมายกรณเนี่ยมันไม่คุ้นใช่ไหมเปลี่ยนให้เป็นเลขยกกำลังซะนะเปลี่ยนให้เป็นเครื่องหมายยกกำลังมันก็คือ ตัวนี้ครับ y กำลัง4ส่วน4ลบ 8y บวก7กำลัง1ส่วน2อย่างนี้ครับดิฟตัวเนี้ย เราไม่ได้ดิฟ y เดี่ยวๆแต่มันเป็นกลุ่มก้อนของ y เป็นฟังก์ชันที่เป็นก้อนๆโป่งๆนะครับซ้อนๆกันอย่างเงี้ยมันคือ เขาเรียกว่าฟังก์ชันประกอบนะเวลาดิฟต้องใช้หลักของกฎลูกโซ่เข้ามาดิฟนะครับงั้นดิฟต้องดิฟนอกดิฟในนะเริ่มจากดิฟนอกก่อนก็ตวัด1ส่วน2มานะครับ y กำลัง4ส่วน4ลบ 8y บวก7นะครับแล้วก็กำลัง1ส่วน2เนี่ยมันก็กำลังก็จะลดลงไป1จากนั้นต้องไปดิฟไส้ในซ้ำอีกรอบหนึ่งครับเขาเรียกดิฟกฎลูกโซ่ถูกนะ มันเป็นก้อนของ y ไม่ได้ y เดี่ยวๆดิฟด้านในซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ สุดท้ายมันจะเป็นยังไง เราก็จะได้เป็นเท่ากับ1ส่วน2 y ส่วน4ลบ 8y บวก7 1ส่วน2ลบ1ก็ได้ลบ1ส่วน2ถูกไหมทำส่วนให้เท่ากัน2คูณบนคูณล่างก็กลายเป็น1ลบ2ได้เป็นลบ1ส่วน2ทีนี้ดิฟ y กำลัง4ส่วน4ครับเราก็ตวัด4มาไว้ด้านหน้ากลายเป็น4 y ก็กำลังลดลงไป1ก็เหลือ3มี4อยู่ด้านล่าง นะครับแล้วก็ดิฟ 8y ก็ได้เป็น8ค่าคงที่ที่ติดกับ y ตั้งไว้ดิฟ y ได้1 1คูณ8ก็ได้ เป็น8นะกลายเป็นลบ8นะดิฟ7ได้0นะครับค่าคงที่เดี่ยวๆไม่มี y แปะอยู่ด้านหลังก็ดิฟแล้วได้0นะครับ จัดรูปนิดนึงก็จะได้เป็น1ส่วน2 y ส่วน4ลบ 8y y มีกำลัง4ด้วยเกือบไป นะครับเขียนไปเขียนมามันก็จะตกนู่นนิดตกนั่นหน่อย4 4ตัดนะ y กำลัง3ลบ8อย่างนี้ครับ เอาละทีนี้เราก็จะได้ว่าอนุพันธ์ของ y เป็นแบบนี้ นะครับ จัดรูปนิดนึงดีกว่านะนี้เป็นกำลังลบ1ส่วน2ใช่ไหม เราก็เขียนเป็นอย่างนี้ครับ มันคือ เขียนอย่างนี้เอาตัวนี้ลงมาด้านล่างนะ2 y กำลัง3ไว้ด้านบนแล้วตัวนี้เอาลงมาด้านล่างกำลังมันจะได้กลายเป็นบวก ก็กำลัง1ส่วน2นะครับ กำลัง1ส่วน2เนี่ยมันคือเครื่องหมาย square root ถูกไหม จัดรูปอีกนิดนึงครับ ส่วน2เครื่องหมาย square root นะ y กำลัง4ส่วน4ลบ 8y บวก7อันนี้คือ อนุพันธ์ของ y ทีนี้เราหาค่าวิกฤตเราดูที่ dy อนุพันธ์ของ y เนี่ยเป็น0นะก็จะได้ y กำลัง3ส่วน8ลบ8ส่วน2 root y กำลัง4ส่วน4ลบ 8y บวก7โอเคนะ เท่ากับ0จากนั้นแก้สมการนี้ทำไงครับ นะ ทีนี้เราจะพบว่าด้านบนเนี่ย นะมันคือ y ลบ8ตัวส่วนด้านล่างเนี่ยนะครับ สมการนี้จะเป็นจริงได้เนี่ยก็คือตัวส่วนด้านล่างเนี่ยห้ามเป็น0นะครับแล้วก็ y กำลัง2ลบ8เนี่ยห้าม ต้องเป็น0นะครับก็คือตัวด้านบนต้องเป็น0แล้วตัวด้านล่างห้ามเป็น0สมการนี้ถึงจะเป็นจริงได้นะครับเพราะฉะนั้นเราพบว่าสมการนี้จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อ y กำลัง3ลบ8มันต้องเท่ากับ0ถูกไหมถ้าตัวนี้เป็น0มันมาหารกับตัวด้านล่างมันก็จะได้0นะครับก็จะได้ y กำลัง2ลบ8เท่ากับ0เราก็จะได้ y กำลัง3นะ เท่ากับอะไรครับก็ย้าย8ไปเท่ากับ8นั่นเอง นะครับy กำลัง3เท่ากับ8แสดงว่า y ต้องเป็นอะไรครับ y ก็ต้องเป็น2เพราะ2กำลัง3ได้8เอาจบได้ y นะเพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าค่าวิกฤตของปัญหาข้อนี้ก็คือ2นะครับ ในเมื่อช่วงที่เราพิจารณามันเป็นช่วงเปิด ก็เพราะฉะนั้นค่าต่ำสุดหรือค่าสูงสุดที่เราสนใจเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ที่ค่าวิกฤตแน่ๆนะครับเราก็เลยหาได้เลยว่า จุด ที่พาราโบลามีค่าต่ำ เอาเป็นว่าที่ y เท่ากับแต่มันยังสรุปไม่ได้มันอาจจะเป็นค่าสูงสุดก็ได้เนอะ เอาไงต้องไปเช็คอีกทีนึงนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเช็คอีกทีนึงงั้นที่ y เท่ากับ2เนี่ยเราจะพบว่า d นะ พบว่า d อาจมีค่า สูงสุด หรือ ต่ำสุด แต่เราต้องการต่ำสุดไงแต่บังเอิญว่ามันอาจจะไม่มีจุดต่ำสุดก็ได้อาจจะมีค่าสูงสุดเนี่ยเราต้องการใกล้สุดแสดงว่าเราต้องการ d น้อยสุด นะแต่เนี่ย d มันอาจจะมีค่ามากสุดก็ได้นะที่ค่าวิกฤตเนี่ยมันอาจจะเป็นได้2แบบว่าอาจจะเป็นค่าสูงสุดหรือค่าต่ำสุด เช็คไงอ่ะมันมีวิธีเช็คนี่ได้ไหมตอนที่เราหาค่าสูงสุดค่าต่ำสุด วิธีเช็คก็คือเอาไปดิฟมันอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วเช็คดูว่าที่ y เป็น2เนี่ย ผลดิฟที่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเป็นค่าบวกหรือค่าลบ ถ้ามันเป็นค่าบวก แสดงว่ามันเป็น ถ้ามันเป็นค่าบวกแสดงว่าเป็นค่าต่ำสุดถ้าเป็นค่าลบแสดงว่าเป็นค่าสูงสุด นะครับ แต่ถ้าเราจะทำอย่างนั้นนะเอาอันนี้ไปดิฟอีกครั้งหนึ่งใช่ไหม โอ้ไม่ไหวว่ะมันฟังก์ชันมันยุ่งเหลือเกินเช็คอย่างนี้ก็ได้ครับวิธีการอย่างนี้ นะ เรา ดูอย่างนี้ครับ ดูเส้นนี้ให้เส้นนี้เป็นอนุพันธ์ของ y เราไปดูอนุพันธ์ของ y มันคือความชัน นะทีนี้ถ้าความชันมันเปลี่ยน ทีนี้มาหลักง่ายๆอย่างนี้ นะเดี๋ยวทำให้ดูแล้วมาดูที่ y เป็น2ครับ นะดูจุดที่ y เป็น 2 แล้วเราก็ลองแทนเลขที่มันน้อยกว่า2อ่ะ ลงไป ในอนุพันธ์ของ y นะครับเราลองแทนเลขที่น้อยกว่า2ลงไปดูเช่นเลข1นะพอ1ไปยกกำลัง3เกิดอะไรขึ้นครับมันได้1 1ลบ8มันจะได้เป็นลบ7ลบ7มันเป็นเลขติดลบเลขติดลบไปเจอกับด้านล่างผลลัพธ์สุดท้ายเนี่ยมันจะต้องติดลบแน่ๆ ถูกไหมเพราะว่าเครื่องหมาย square root เนี่ยด้านหน้ามันเป็นบวกถูกไหมไปคูณ2ก็เป็น2ด้านบนเป็นลบมันจะติดลบแน่ๆที่ y เนี่ยน้อยกว่า2นะครับ อันนี้คือ y นะครับ เราพบว่าที่ y น้อยกว่า2เนี่ยมันจะทำให้อนุพันธ์ของ y เนี่ยติดลบ ลบ นะแล้วที่ y มากกว่า2เกิดอะไรขึ้นครับถ้าเราแทนเลขมากกว่า2ลงไปเช่นเลข3 3กำลัง3ได้27นะ27ลบ8มันได้เป็นค่าบวกค่าบวกเจอกับด้านล่างเนี่ย นะซึ่งเป็นค่าบวกเหมือนกันบวกหารบวกมันจะได้บวกแน่ๆก็แสดงว่าที่ y มากกว่า2เนี่ยมันได้อนุพันธ์ของ y เนี่ยเป็นค่าบวก แสดงว่าจุดเลข2เนี่ยมันเหมือนเป็นจุดรอยต่อที่ทำให้ความชันหรืออนุพันธ์ของ ไม่ใช่อนุพันธ์ของ y อนุพันธ์ของ d เนี่ยมันเปลี่ยนจากค่าลบไปเป็นค่าบวก แต่เดิมมันเป็นค่าลบถูกไหม แต่เดิม ความชันติดลบก็คือความชันเป็นแบบนี้ นะแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นค่าบวกก็คือความชันเป็นแบบนี้ นะครับแสดงว่าจุดนี้เป็นจุดกึ่งกลางนี่การเปลี่ยนจากค่าลบไปยังค่าบวกเนี่ยแสดงว่าความโค้งของเส้นกราฟของเรามันต้องโค้งในลักษณะหงายขึ้นอย่างนี้ครับเห็นนะพอถึงจุดหักเหเนี่ยมันด้านเนี้ยฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะความชันมันจะติดลบใช่ไหม แล้วความชันมันจะเป็นศูนย์ที่จุดหักเหแล้วมันจะเลี้ยวขึ้นเป็นบวกที่จุดขวามืองั้นถ้าความ อนุพันธ์ของ d ซึ่งเป็นความชันเนี่ยมันเปลี่ยนจากลบไปบวกเอาจำหลักง่ายๆตามในหนังสือเลยก็ได้ถ้าเราขีดแบ่งช่วงนะแล้วพิจารณาอนุพันธ์ของ d แล้วมัน มีลักษณะที่เปลี่ยนจากลบไปบวกเนี่ยมันจะพบว่า นะค่าวิกฤตตัวนี้นะครับมันจะให้ค่าต่ำสุดกรณีที่เปลี่ยนจากลบไปบวก นะครับ เราจะพบว่าอย่างนี้ครับ นะจะพบว่า นะ จะพบว่าเนื่องจากเราอ้างอิงอย่างนี้เนื่องจากพบว่า นะ ที่ x ที่ y ไม่ใช่ x y น้อยกว่า 2 มันจะทำให้ dy เนี่ย นะ น้อยกว่า 0 นะครับ แล้วก็ที่ y เนี่ยมากกว่า 2 มันจะทำให้ d อนุพันธ์ของ y เนี่ย นะครับ เป็นบวกก็คือมากกว่า 0 อันนี้เป็นลบ อันนี้เป็นบวก เพราะฉะนั้นจุดเลข2เนี่ยซึ่งเป็นรอยต่อเนี่ยมันจะให้ค่า ต่ำสุด เพราะฉะนั้นที่ y เท่ากับ 2 คือค่าวิกฤต ที่ ให้ d มีค่า ต่ำสุด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราพิสูจน์ออกมาได้แล้วว่าที่ y เท่ากับ2เนี่ย d มันจะมีค่าต่ำที่สุดหรือเป็นระยะใกล้สุดตามที่โจทย์ต้องการเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราพบว่านะครับ นะ ระยะใกล้สุด นะครับ เกิดขึ้น ที่ y เท่ากับ 2 นั่นเอง นะครับ แล้วเขาให้หาจุดแสดงว่าต้องหา x ด้วย นะครับ นะนี้เราก็ลงไปหา x นะครับ จาก y กำลังสองที่โจทย์บอกมา มันเป็นสมการ y กำลังสองเท่ากับ 2x ใช่ไหมเรารู้ว่า y เป็น 2 ก็แทน y ด้วย 2 2กำลังสองเท่ากับ 2x 2กำลังสองได้ 4 เท่ากับ 2x ย้ายมาก็ 4 ส่วน 2 เท่ากับ x x ก็ได้เป็นตัดตัดก็ได้เป็น 2 งั้น x ก็เท่ากับ 2 เราจะพบว่า งั้น จุดที่ ให้ d น้อย สุดคือ พิกัดที่ x เท่ากับ 2 และก็ y เท่ากับ 2 หรือเขียน เป็นคู่อันดับได้ว่า 2 2 นั่นเองนะครับอ่ะเราก็ตอบเป็นคำพูดนิดนึงครับ อ่ะข้อนี้เวลาเขียนตอบจริงๆ เขียนตอบอย่างนี้นะครับ ตอบเป็นประโยค จุดบนพาราโบลา นะครับ จุดบนพาราโบลา y กำลังสองเท่ากับ 2x ที่ใกล้ จุด 1 4 มากที่สุด นะครับ คือ จุด 2 2 อ่ะ อย่างนี้จบนะครับ